รองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ พร้อมด้วยอาจารย์นายแพทย์อนุวัฒน์ ศุภชุติกุล ผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล อาจารย์ผ่องพรรณ จันทนสมบัติ ผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล อาจารย์ปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศ ผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล พร้อมคณะร่วมพิธีเปิดการประชุมวิชาการ HA Regional Forum Chiang Mai 2024 ภายใต้แนวคิด Growth Mindset for Better Healthcare System ระบบบริการสุขภาพที่ก้าวหน้าด้วยกรอบความคิดที่กว้างไกล มีความมุ่งมั่นในการทำสถานพยาบาลมีระบบคุณภาพในระดับสากล ประชาชนมีสุขภาพดี ปลอดภัยด้วยมาตรฐาน HA การพัฒนาคุณภาพ มีความต่อเนื่อง สามารถยกระดับการพัฒนาคุณภาพสู่การเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูง High Performance Organization วิทยากรโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และอาจารย์ปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศ ผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ให้เกียรติบรรยาย Growth Mindset for Better Healthcare System มีผู้เข้าร่วมประชุมจากโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วภาคเหนือประมาณ 800 คน โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธนวัฒน์ วสีนนท์ ผู้อำนวยการ HACCCMU และร.ง. ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ กล่าวรายงาน จัดโดยศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์ มช. จัดขึ้นในวันที่ 18 ถึง 19 มิถุนายน 2567 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติดิเอ็มเพรสเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสารองค์กร งานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน